นี่ทุกคน ใหญ่ทุกคนนะอ๋อตกมัวเป็นไม้อย่างทุกคน สูงยาวทุกคนรับร้อยเมตร ผู้ โอ้โต ใหญ่นี่คนนะหน้าเมตรนะเงามันนี่คน หน้าเมตรเมตรกว่านะเงามันใหญ่ เมตรสิบเมตรเช้านะทุกคนนะเงามันนะ ความสูงนี้ประมาณอยู่ได้ยี่ร้อย สบายดีนะทุกคนนะ มันนี้สีผ้ามาเลาะสวนนะทุกคน สวนทุเรียนนะทุกคนแต่ว่าต้นใหญ่นะทุกคนนะยอมรับว่าใหญ่ทุกคนป๊อด ต้นนี้เก็บอยู่ร้อยกว่าลูกนะทุกคนนะแต่ละต้นนะ ร้อยกว่าสองร้อยนะทุกคน ต้นใหญ่ทุกคนสวนนี้นะ อ๋อต้นนี้หมดให้ว้าวทุกคนอุ้มเลยครับสองอุ้มทุกคนนะ สีผ้าเบิ้งทุกคนนี่ ใหญ่ทุกคน ต้นใหญ่ทุกคนนะสีสีภาพไปเบิ่งต้นนะทุกคน นี่ มาทุกคน อ๋อต้องงาตางาเติงทุกคนนะ เห็นไหมทุกคนต้นใหญ่ทุกคนนะ สามร้อยทุกคนต้นนี้นะเก็บได้นะ โอ้ต้นทุเรียนทุกคนทั้งใหญ่ทั้งสูงทุกคนนะโอ้ คักคักคักทุกคน <coughs> ได้ชนิดจากประมาณอยู่ห้าสิบต้นนี่ทุกคนนะพ่อนะ พอดีเลย โอ้กว้างทุกคนนะโซนนะ หลายร้อยทุกคนนะหลายร้อยต้น นี่ต้นใหญ่ๆทุกคนนะ พาทุกคนเบิ่งสวนทุเรียน นี่ต้นใหญ่ทุกคน บ่ ต้นใหญ่ต้นสูง ไปคน นี่ฟังไปเบิ่งสวนทางนั้นทุกคนมานี่ โอ้ มันพับไว้ใหญ่ทุกคนนะ ต้นทุเรียนต้นน้อยก็มีทุกคนนะผสมผสานกันอยู่นี่ต้นน้อยนี่ แต่ว่ามีไม้ไม้ตัวนึงคนใหญ่สูงทุกคนนะ ไม้ตัวนี้อยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรคนความสูงนะ เห็นไหมทุกคนจะให้ทุกคนเบิ่งนะ อ๋อทุกคน เห็นไหมทุกคนไม้ร้อนตัวนี้นะทุกคน อ๋อความสูงร้อย ร้อยกว่าทุกคนได้ร้อยกว่าเมตรนะ ไม้ต้นนี้สูงร้อยกว่าเมตรนะทุกคนไปไปเบิ่งใกล้ๆทุกคน นี่ทุกคน ใหญ่ทุกคนนะอ๋อตบ่ฮู้ว่าเป็นไม้หยังทุกคน สูงยาวทุกคนรับร้อยเมตร พู้ โอ้โต ใหญ่ทุกคนนะหน้าเมตรนะเงามันนี่ทุกคน หน้าเมตรเมตรกว่านะเงามันใหญ่ เมตรสิบเมตรเช้านะทุกคนนะเงามันนะ ความสูงนี้ประมาณอยู่ได้ยี่ร้อย คำว่าร้อยก็ประมาณแปดสิบเมตรนะทุกคนนะหรือว่าร้อยเมตรนะสูงสมควร สูงยาวโอ้ แต่เกิดมาไม่เคยเห็นไม้สูงยาวอย่างนี้จะขึ้นทุกคน อย่างสูงสุดก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะทุกคนนะอันนี้ร้อยกว่าเมตรนะนับร้อยเมตรนะตัวนี้นะ โอ้ นับร้อยเมตรนะทุกคนนะตัวนี้นะ ไปไปเบิ่งอีกต้นนึงพี่ทุกคน นี่ต้นนี้ใหญ่ทุกคนนะทุเรียนนะเห็นบ่ สวนกว้างทุกคนแปลงนี้นะต้นนี้ใหญ่เหมือนกันทุกคน กำลังเปิดน้ำทุกคนเห็นบ่นี่ ปิ้ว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 เปิดน้ำทุกคนนะ แดด มาทุกคนกำลังเปิดน้ำ สวนกว้างทุกคนนะแต่ว่าเขาลงสารแล้วทุกคน โอ้โต คักสวนทุกคนนะ ใบก็งาม แต่ว่ามีไม้ร้อนไม้ในนี่คนสูงยาว โอ้ ร้อยเมตรทุกคนความสูงในต้นนี้นะไม้นี่นะ ร้อยเมตรนะทุกคน ต้นทุเรียนนี่อายุได้อยู่ประมาณสาวสาว สาวปีหาสาวห้าปีทุกคนหรือว่าสามสิบปีนะ สาวห้าสามสิบปีทุกคนนะต้นนี้นะ ต้นนี้ทุกคนสาวห้าหาสามสิบปี นี่ หน้าห้าสิบทุกคนนะเงาหน้าห้าสิบ ใหญ่พอสมควร รับสองอุ้มทุกคนนะสองอุ้ม งาลาย โอเคนะทุกคนนะโซนนี้นะ พาทุกคนไปเบิ่งข้างในทุกคนนะ นี่คือไก่ทุกคนเห็นบ่ กำลังหากินอยู่ทุกคนไก่ ไก่ผู้ไก่แม่ทุกคนนะกำลังหากินอยู่ หยับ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 ทุกคน บรรยากาศภายในสวนทุเรียนเลยทุกคนเด้อ อากาศเย็นดีนะทุกคนนะ เย็นดีอากาศ อ้อ อ่ะ พอสำนี้ทุกคนนะ มื้อหน้าสิมี ลงคลิปลงใหม่ทุกคน วันนี้พอสำนี้ก่อนนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยทุกคนเด้อ เออบ่ให้พลาด การติดตามของเฮา เพื่อเฮาลงคลิปหน้า อ่ะบ๊ายบายทุกคนไปแล้ว